THAIFEX 2023 มาดูกันหน่อยนะคะ อดใจไม่ไหวต้องไลฟ์อีกรอบนึงค่ะ นี่คืออะไรคะ สดมากเลย ได้รับเกียรติจากท่านเชฟญี่ปุ่นมาแล่นะคะ มันคือปลาฮามาจิหรือเปล่าคะ
ตอนน้องเด็กๆอะค่ะ น้องจะชื่อว่าฮามาจิ พอน้องโตปุ๊บน้องจะกลายเป็นบุรีค่ะ
อ๋อ โอ้โห อย่างนั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูในบูธหน่อยนึงนะคะ เชฟโมริโมโตะนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ นี่ตามต้องตามแล้วค่ะ นี่ตามไปเลยอ๋อ ตามไปเลย นี่ค่ะ จิ้มกับอะไร โอ้โห
จะให้เราชิมหน่อยไหมคะ
คนมุงกันเนืองแน่นเลยค่ะ มาที่บูธของ Food Project เราจะต้อง อร่อยและสุขใจ นะคะ เอ๊ะ อันนี้ อุ้ยหลายทิศมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ก่อนนะโอ้ยไปไม่ถูกเลยของชิมเยอะมากนะคะ น้ำลายหกอ่ะ โอ้โหปลาดูสดมากเลยค่ะ โอ้ยจิ้มกับนี่ โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะจิ้ม นะคะ โอ้โห
รสชาติเป็นไงคะ
มีรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยเราต้องชูนิ้วโป้งกลับไปให้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แวะมาที่บูธของ Food Project สยามอีกนะคะอุ้ยมีอีกเมนูนึงอ่ะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ้าวใกล้หมดแต่เราต้องมาถ่ายหน่อยนึงอะไร อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ
เป็นไส้กรอกไก่ครับผม
โอเคเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า อร่อยอย่างไร
อร่อยมากเลยครับ
นะคะอันนี้มีให้ชิมกันทั้งวันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมีให้ชิมทั้งวันเลยครับมีฮาลาลด้วยนะครับผมวันนี้
โอ้โห อ๋อมีฮาลาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมากันเป็นรอบๆเลยพี่ๆทางนี้อย่าเพิ่งเหงานะคะ เดี๋ยวมากลับมาออนซุยอีกทีนึงอันนี้ไม่ได้เลยนะคะโหแบบให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศคนเนืองแน่นมากเลย
เต็มบูธเลยค่ะ
ได้ละ นี่แบบว่าอดใจไม่ไหวต้องมาไลฟ์รอบหนึ่ง ค่ะ โอ้โหภาพความประทับใจค่ะเราต้องแบ่งปันกันดูนะคะ เดี๋ยวไปตรงเชฟอีกนิดนึงเชฟมีของมีขนมวันนี้เนี่ยนะคะขนมนมเนยจัดเต็มกันมาเลยนะคะ มีทั้งคู่ค้าและลูกค้านะคะมาที่บูธของ Food Project กันอย่างเนืองแน่นสวัสดีค่ะเชฟโย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีเมนูอะไรมาเซอร์ไพรส์เอ่ย
เดี๋ยวมีขอ5 นาทีครับ
ขอ5 นาทีได้เลยค่ะมีตรงไหนอีกเนี่ยนะคะบรรยากาศอดไม่ได้นะคะต้องมาดูกันนะคะยังไงพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีไลฟ์กันไปนะคะเล่าเรื่องของบรรยากาศของ Food Project THAIFEX 2023 นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บรรยากาศคนแน่นมากเลยนะคะ Challenger 3 ค่ะ นะคะบูธ P59 Food Project นะคะ ไม่อิ่มเราไม่ให้กลับนะคะ เนี่ยค่ะแลกกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ เรือปลาบุรีจะมาอีกแล้วนะคะ มีเสิร์ฟกันทุกวันค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบกันก่อน อดใจไม่ไหวค่ะ เลยจะไลฟ์ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ยอด